สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริโชค จาริอุทิศ อยู่ชั้นม สามทับสี่เลขที่สิบแปดค่ะ แบง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดาพรใจตรง อยู่ชั้นม สามทับสี่เลขที่ยี่สิบสามค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพามาดูหมู่บ้านที่เราอาศัยค่ะ นั่นคือหมู่บ้านโคกพัฒนาค่ะ บ้านโคกพัฒนาก่อตั้งขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีผู้ใหญ่บ้านมาแล้วสี่คนค่ะ
คนก่อตั้งคนแรกคือนายชวนทองเลิศ และคนปัจจุบันคือนายบุญมีหอมจันทร์ แรกคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกพัฒนาของเราค่ะ
โดยที่แรกที่เราจะแนะนำนะคะนั่นก็คือสนามเด็กเล่น
เห็นบ่
ตรงนี้ก็จะเป็น
และตรงนี้ก็จะเป็น
สนามเด็กเล่นและโรงอาหารค่ะ
อาหาร เด็กๆค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของเด็กๆค่ะ และตรงนี้และตรงนี้ก็จะเป็นที่ใช้แปรงฟันสำหรับเด็กค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เช็ดหน้าของเด็กๆหลังจากแปรงฟันเสร็จค่ะ และสุดท้ายตรงนี้จะเป็นห้องเรียนของของเด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
และจุดสุดท้ายก็คือวัดบ้านโคกพัฒนาของเราค่ะ จุดแรกก็คือพระใหญ่สามองค์ โดยทุกวันสำคัญจะมีผู้คนมากราบไหว้เป็นปกติค่ะ และจุดที่สองก็คือหอตีระฆัง และจุดที่สามก็คือห้องน้ำ
และนี่คือโรงครัวของเรา เวลามีงาน ชาวบ้านจะชอบมาช่วยเหลือกันทำอาหารที่โรงครัวแห่งนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศาลาวัดค่ะ
ก็จะเป็นที่ที่พักอาศัยของสำนักสงฆ์ค่ะ
และบ้านโคกของเราทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ
ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ